สวยแจ่มเชลซีเปิดตัวเสื้อแข่ง 3 สื่อชมปาเอซของดี ลือสิงห์รอรวบโอซิมเฮมปีหน้า สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ มาเช้านี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมอ่ะก่อนจะไปเริ่มนะ ขอฝากไว้ด้วยเลยนะครับผมกับอันนี้นะ A Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมแล้วก็อยากให้มีจัดงานจัดดอกไม้นอกสถานที่สวยๆ ก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดติดต่อได้ใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับมาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันนะครับผมก็เริ่มกันที่ เสื้อแข่งใหม่ก่อนเสื้อ 3 เสื้อ 3 อันเนี้ย Official แล้วนะครับผมแล้วก็มีขายใน Megastore ของเชลซีแล้วนะ แล้วก็เสื้อตัวนี้นะครับผมเสื้อแข่ง 3 เนี่ยจะเป็นสีเขียวอีตันนะเขาใช้คำว่าสีเขียวอีตัน Eton Blue อะไรประมาณอย่างนี้นะครับผมเขาบอกว่าจะใส่แข่งที่เจอกับบอร์นมัธในวันอาทิตย์นี้เลยนะอ่ะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับผมก็มีขายใน Megastore แล้วเรียบร้อยนะ ใครสนใจก็เข้าไปซื้อได้เลยนะครับผมอันนี้เนี่ย เขาบอกเหมือนเดิมนะครับผมก็คือเสื้อเนี่ยยังไม่มีสปอนเซอร์นะถ้าซื้อไปแล้วก็เอากลับมาสกรีนสปอนเซอร์ไม่ได้นะครับผมก็อาจจะเป็นเสื้อ limited อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะแต่สีสวยดีสีสวยดีนะครับผมก็ จริงๆเนี่ย ผมทำข้อมูลไปแล้วที่มาของ Eton Blue มันเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยใครสนใจอยากจะให้ทำคลิปเพิ่มหรืออยากให้ทำไลฟ์ก็แชร์มาในคอมเมนต์แล้วกันนะครับผมแต่สวยดีสวยดีนะครับก็อย่างที่บอกนะเสื้อพอมันไม่มีสปอนเซอร์เนี่ยมันอาจจะกลายเป็นเสื้อ limited ในอนาคตไปเลยก็ได้นะอ้าวใครที่เป็นนักสะสมก็เอาไปซื้อเก็บกันได้นะครับโอเค ส่วนเรื่องของอย่างที่บอกใช่ไหมเรื่องเสื้อผ่านไป เรื่องเสื้อชุดแข่ง 3 ผ่านไป ไอเสื้อฤดูกาลหน้านี่แม่งก็ออกมาไม่พักเลยนะครับผม อันนี้เนี่ยรายงานจาก Footy Headline นะบอกว่าเสื้อใหม่ของเชลซีที่เป็นเสื้อเยือนเนี่ยจะมาใน 3 สีเหมือนกันนะครับผมก็คือสีส้ม สีน้ำเงิน และก็ไม่ใช่สีขาวนะเขาใช้ว่าเป็นสีฝรั่งสีฝรั่งกูว่าไอซ์นะครับผมเป็นสีฝรั่งน้ำแข็งเหมือนแบบสีมันจะแบบตุ่นๆนิดนึงอะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยมันอาจจะออกมาในรูปแบบประมาณนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็อะไรกับสีส้มมากมายว่าก็เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวน่าจะมีเสื้อหลุดมาแหละ น่าจะมีเสื้อหลุดมาสักนิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวไว้ถ้ามีเดี๋ยวเอามาโชว์ให้ดูแล้วกันนะครับผมก็เหมือนสีหลักของซีซั่นหน้าก็น่าจะเป็นสีส้มด้วยนะอยากเห็นเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ โอเค ส่วนข่าวต่อไปนะครับผมแวะไปพูดถึงคนนี้หน่อยเคนดี้ปาเอสนะครับผมเคนดี้เพรสก็ได้นะแล้วแต่คนเรียกนะครับผมก็เคนดี้ปาเอสนะอันนี้เนี่ย เมื่อวานเนี่ยเจอกับทีมชาติอุรุกวัยนะก็เขาเป็นนักเตะเอกวาดอร์นะทีมชาติเดียวกันกับคนนี้นะครับผมมอยเซสไกเซโดนะรุ่นพี่นะครับผมก็อย่างที่บอกนะอ่ะโอ้โหเมื่อวานเนี่ย ลงเล่นให้กับทีมชาติเอกวาดอร์นะครับผมเจอกับทีมชาติอุรุกวัยเล่นไป 70 นาทีนะผลงานเป็นยังไงเอาสถิติมาเล่าให้ฟังขอบคุณจากโมโซฟุตบอลด้วยนะครับผมบอกว่าผ่านบอลเนี่ยเมื่อวานปาเอสเนี่ยผ่านบอลไปทั้งหมด 30 จาก 36 ครั้งนะทำได้1 assist นะครับผมแล้วก็ cross บอลสำเร็จเนี่ย2ครั้งผ่านบอลยาวสำเร็จ 6 จาก 8 ครั้ง เลี้ยงผ่านสำเร็จ 2 ครั้ง ดวลชนะ 5 ครั้งนะครับผม แล้วก็แย่งบอลกลับมาได้เนี่ย 4 ครั้ง เรียกฟาวล์ได้ 2 ครั้งนะครับผม แล้วก็ tackle เนี่ย 1 ครั้ง แล้วก็ intercept บอลได้ 1 ครั้งด้วยนะ ก็ อายุ 16 เองอะเราเล่นได้ขนาดนี้นะครับ16เนี่ยตามเบอร์เสื้อเลย แล้วก็อายุ 18 เนี่ยก็จะถึงจะได้เวลาย้ายมาที่เชลซีเนาะ ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับผมมีรายงานจากอาเดนคายุมบ้าของ Daily Mail เนี่ยนะบอกว่าปาเอสนะครับผมเขาบอกว่าได้รับเลือกเป็นนักเตะประจำทัวร์นาเมนต์ Next Generation Trophy นะครับผมที่ Red Bull Salzburg นะครับผมซึ่งผลงานของเขาเนี่ย ทำให้มีข้อเสนอมากมายจากสโมสรทั่วยุโรปเลยทั่วทุกทวีปเลยนะครับผมบอกว่าปาเอสเนี่ยเป็นที่รู้จักในสมาชิกนะครับผมแบบระหว่างเขาเรียกนะทีมสรรหาเนี่ยทีม scout ของเชลซีนะครับผมทั้งพอลวินเซลลี่ลอเรนซ์จวตนะครับผมโจชิลนะครับผมแล้วก็คายแมคคาเลนะแล้วรวมถึงคริสโตเฟอร์วีเวลที่ออกจากทีมไปแล้วด้วยเหมือนกันนะเขาบอกว่าการที่เชลซีเนี่ยมี connection กับอินเด p เดนเต้เดวาเล่นะครับผมทำให้เชลซีเนี่ยสามารถเร่งปิดดีลได้อย่างรวดเร็วนะครับผมแล้วก็เซ็นปาเอสมาได้ในราคา 17 ล้านปอนด์นะแซงหน้าคู่แข่งคนอื่นนะครับผมรวมถึงสโมสรใหญ่ๆในอังกฤษด้วยเขาบอกว่าปาเอสเนี่ยเล่นได้ทั้งปีกนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็เล่นตรงกลางได้ด้วยนะครับผมเล่นตัวรุกได้ด้วยนะซึ่งการที่ความอเนกประสงค์เนี่ยแหละมันดึงดูดสายตาเชลซีนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยอาจจะมีการผสมผสานเรื่องของเทคนิคนะแล้วก็ความเขาเรียกนะคุณสมบัติเรื่องอื่นของด้านกีฬาด้วยเหมือนกันที่ทำให้เชลซีเนี่ยได้มาด้วยเหมือนกันนะ ทีนี้ ความสุดยอดของปาเอสเมื่อวานผ่านไปนะมี account อันนึงที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลเว้ยทุกคน ไปเขียนว่าอะไรเนี่ยตามนี้เลยเขาบอกว่า แฟนลิเวอร์เขาบอกว่าทุกคน จับตาดูให้ดีๆนะผมหวังว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะทุ่มซื้อปาเอสเนี่ยมาร่วมทีมนะแล้วก็อย่าปล่อยให้ไบรตันซื้อไปถ้าวันที่ไบรตันซื้อไปเนี่ยแล้วลิเวอร์พูลจะไปเอามาเนี่ยน่าจะต้องมี100 ล้าน100 ล้านขึ้นแน่นอน100 ล้านปอนด์แน่นอนนะครับผมแต่ก็มึงลืมไปหรือเปล่าว่ากูซื้อมาแล้ว ไม่ใช่ไบรตันเป็นเชลซีนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูอีก2 ปีข้างหน้าอีก2 ปีข้างหน้านะย้ายมาแล้วเนี่ยจะได้เล่นตัวจริงหรือเปล่าหรือว่าจะถูกเอาไปปล่อยยืมเก็บประสบการณ์ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผมสำหรับเคนดี้ปาเอสคนนี้นะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่ 3 ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นบทสัมภาษณ์ของโรเบิร์ตซานเชสนะโกที่เพิ่งย้ายเข้ามานะต้องบอกก่อน ตอนนี้เนี่ย พวกนักเตะทีมชาติเนี่ยเริ่มกลับมาหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ของโรเบิร์ตซานเชสเนี่ย ไม่ได้ไม่มีส่วนร่วมนะแล้วก็ มีบทสัมภาษณ์จาก Sky Sports นะครับผมพูดถึงการย้ายทีมของเขาเนี่ยมาว่ายังไงนะเขาบอกว่า ถ้าให้ถามว่าจะมาเป็นมือหนึ่งของเชลซีหรือเปล่าเนี่ยผมไม่คิดแบบนั้นเลยนะครับผมเขาบอกว่าคุณน่าจะได้ยินเรื่องต่างๆมาหมดแล้วนะตอนตลาดซื้อขายยังเปิดอยู่นะครับผมและเมื่อเชลซีติดต่อผมมาเนี่ยผมปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับผมสิ่งที่พวกเขานำเสนอให้ผมรวมถึงแผนงานของทีมนะมันเหลือเชื่อมากๆนะครับผม เขาบอกว่าผมมีเพื่อนที่นี่เยอะเลยนะทั้งเบนโรเบิร์ตนะครับผมโกผู้รักษาประตูเนาะไกเซโดคูคูเรย่ารวมถึงรีวายโควิลด้วยคราวนี้ก็เจาะไปที่ เบนโรเบิร์ตนะครับผมเขาบอกว่า เบนโรเบิร์ตเนี่ยรู้ถึงความสามารถของผมนะครับผมเขาคิดเสมอเลยว่าผมเนี่ยเป็นหนึ่งในโกที่ดีที่สุดนะเขาช่วยเรื่องในการย้ายทีมนะครับผมเขาแนะนำสิ่งที่ดีนะแล้วก็ช่วยพาผมมาที่เชลซีผมรักเขามากๆนะครับผมมีความสัมพันธ์ที่สุดยอดกับเขานะในตลอด7ปีที่ผ่านมานะครับผมและผมก็อยากมาที่นี่ผมอยากมาทำงานกับเขานะ แล้วก็มีพูดถึงพอชด้วยนะครับผมเขาบอกว่าเราเนี่ยมีผู้จัดการที่ดีนะครับผมเนี่ยจะมีสตาฟโค้ชที่ดีและผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยก็ยอดเยี่ยมมากๆและอายุยังน้อยด้วยนะครับผมแล้วเขาก็พูดถึงว่าทิศทางของทีมต่อไปนะเขาบอกว่า หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยพูดเรื่องนี้มาหลายครั้งและอาจจะเคยได้ยินแล้วนะครับผมแต่ผู้เล่นที่เข้ามาในสถานการณ์ต่างกันเนี่ยมันใหม่มากสำหรับพวกเขานะครับผมเราเนี่ยต้องการเวลาในการปรับปรุงให้เข้ากันได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เรารู้ว่าเราต้องการชัยชนะนะครับผมและก็ต้องใช้เวลาด้วยการชัยชนะเนี่ยเรื่องชัยชนะเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะมันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นและเราจะไปถึงจุดนั้นได้ด้วยแน่นอนนะก็อันดับแรกมึงต้องฟอร์มดีกว่านี้ก่อนไม่ใช่เวอร์เวอร์ไม่ใช่เวอร์เวอร์เวอร์เก่งเหลือเกินนะก็ อย่างที่บอกนะคุณสมบัติหรืออะไรต่างๆเนี่ยสรีระร่างกายอะไรประมาณ reflex ประมาณนี้ก็ที่ดูจะเป็นจุดขายเนี่ยมันต่ำลงไปหน่อยมันน้อยกว่าที่ควรจะเป็นไปหน่อยนะอยู่ดีก็ปล่อยให้ยิงง่ายๆหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ คาดหวังว่าน่าจะดีขึ้นแล้วกันนะถ้าไม่ดีก็อย่างที่ข่าวที่ผมเล่าให้ฟังไปเมื่อวานก็ถ้าไม่ดีก็เตรียมหาคนใหม่ได้เลยเหมือนกันนะครับผมก็ให้กำลังใจกันต่อไปหวังว่าจะ เรียกฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองกลับมาแล้วกันนะครับผมโรเบิร์ตซานเชสนะ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึง2แข้งคนนี้หน่อยไม่นับสเตอร์ลิง <laughs> ไม่นับสเตอร์ลิงพูดถึงชาโลบาแล้วก็คูคูเรย่านะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากโรมาโน่นะเขาบอกว่า มีความรู้สึกว่าทั้งชาโลบาแล้วก็คูคูเรย่านะครับผมเตรียมที่จะมองหาสโมสรใหม่ในช่วงเดือนมกรานี้เลยนะครับผมถ้าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะซึ่งเชลซีเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ได้ปฏิเสธนะครับผมที่เรื่องที่จะจับนักเตะ2คนเนี่ยไปแยกซ้อมนะไปแยกแบบไม่ให้อยู่มีส่วนร่วมกับทีมอะไรประมาณเนี่ยก็ต้องรอดูต่อไปแล้วกันแต่ผมคิดว่าชาโลบาเนี่ยมีความเป็นไปได้มากที่สุดว่าจะออกช่วงมกรานะคูคูเรย่า ต้องรอดูก่อนดูจริงๆมีไว้ก็ดีเนาะเพราะเรื่องของเบนชิเวลไม่รู้ว่าจะเจ็บอีกเมื่อไหร่มีคูคูเรย่าเป็น backup ก็อาจจะดีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นรอติดตามกันต่อไปนะครับ โอเคทิ้งท้ายสั้นๆกันที่ข่าวของ วิกเตอร์โอซิมเฮมนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นรายงานนะครับผมจากสื่อของนาโปลีนะตีเป็นลือไปก่อนคนตามประมาณเกือบถ้าจะไม่ผิดประมาณ 200,000 300,000 คนประมาณนี้นะครับผมเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยยังไม่เลิกจับตานะครับผมในการที่จะยังไม่เลิกจับตาดูฟอร์มของวิกเตอร์โอซิมเฮมนะแล้วก็หวังว่าจะดึงมาร่วมทีมนะครับผมใน ที่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยนะครับผมแค่เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอยากได้มาตั้งนานแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยใช้เงินหรือแรงต่างเสริมในตำแหน่งอื่นไปไม่มี budget พอนะอาจจะแค่เลื่อนไป 1 ปีนะครับผมแล้วก็ถ้าสมมติว่าการกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เนี่ยอาจจะช่วยทำให้ดึงนักเตะมาได้ง่ายขึ้นด้วยเหมือนกันนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า ถ้า เป้าหลักของเราเนี่ยเราก็อยากกลับไปเล่นแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้วนะถ้ากลับไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเราน่าจะได้นักเตะ big name มาเยอะเหมือนกันนะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกนะนอกจากจะไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแล้วเนี่ยต้องไปคุยกับไอ้นาโปลีอีกนะว่าแบบมันจะขายเราแพงอีกหรือเปล่านะครับผมซึ่งโอซิมเฮมเนี่ยข่าวก่อนหน้านี้มันก็ประมาณ150 ล้าน150 ล้านยูโรอะไรประมาณนี้ก็แพงอยู่เหมือนกันนะมันจะทุบสถิติทุกตลาดไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นะก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับผมว่า ถ้าสมมุติว่าเราทำตามได้ตามเป้าเราได้ไปแชมเปี้ยนลีกแล้วเราจะมีสิทธิ์ดึงโอซิมเฮมมาร่วมทีมหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามกันนะครับผมก็แต่ข่าวช่วงนี้เนี่ยมันก็จะมีอีบันโทนี่ช่วงนี้ก็จะมีวิกเตอร์โอซิมเฮมบ่อยแต่เอาจะเป็นข่าวลือนะก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับผมขอฝากไว้ด้วยเลยนะครับผมกับ Array of Sunshine นะใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมแล้วก็อยากให้มีจัดงานนอกสถานที่สวยๆก็ทักไปได้เลยนะครับผมทั้งแฟนเพจแล้วก็ LINE แอดมีติดตามได้ใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ Array of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคแล้วนั่นนะครับผมก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผม เสื้อใหม่สวยไหมสีเขียวอยากได้หรือเปล่าแล้วถ้าอยากให้ทำคลิปแยกอยากให้เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับเสื้อที่มาที่ไปคอนเซปต์อะไรประมาณนี้ก็ลองแชร์มาดูแล้วกันเตรียมข้อมูลไว้แล้วนะถ้าสมมติว่าอยากดูก็แชร์คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมแล้วก็คิดว่าไงใครดูปาเอสเมื่อวานบ้างหรือว่าใครเคยดูมาก่อนหน้านี้ฟอร์มเป็นยังไงลองแชร์มาดูแล้วกันนะครับผมแล้วคิดว่าเราจะได้โอซิมเฮมในปีหน้าหรือเปล่าคิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมเราอ่านคอมเมนต์เราตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก็จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย